ริมเมยครับริมเมยไทยพม่า มาส่งป้า2-3 คน นี่ป้ามาลง จองข้อผิดเลยอ่ะอยู่เลยเนี่ยนะคุณเนี่ย ยัง อีกมาส่งป้าเมื่อกี้ นี่ ใครอยากข้ามไปฝั่งพม่านะครับผม นี่แม่น้ำเมยครับ คนไหนที่อยากเห็น แม่น้ำเมยครับฝั่งหนึ่งฝั่งพม่าครับ มีหลายพื้นที่ที่สู้รบกัน เรือยาวมีเพียบ โนครับท่าครึ่งเรือของ เนี่ยคือเขาเรียกว่าช่องทางธรรมชาติครับก็จะมีค่าออกกันทัวร์ ผมก็อยากจะไปสักครั้งเลย ยังไม่ได้ไป นี่ครับ แม่น้ำเมย โอเค